สวัสดีครับ ผมช่องไอปานหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมาลองเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำมาสด้านะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวดีเซลปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวท็อปนะครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้เป็นรถนอนนะครับ เป็นมาสด้าสองนะครับ ก็ไม่เคยทำเหมือนกันลองเอามาเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ นี่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบแปด ให้ดูก่อนครับคร่าวๆนะครับ ทำไปพร้อมๆกัน ก็อันนี้มันจะเอ่อหม้อน้ำของเขามันจะเอ่อแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นให้ความหม้อหม้อพักแต่ไม่ใช่ อันนี้จะเข้าไปไปที่ตัวออยนะครับ เส้นนี้วิ่งเข้านี่ครับ เข้าหม้อน้ำแต่เส้นล่างของฝั่งนี้ เข้าไปที่ออยแล้วจะเรียกออยนะถ้าถ้าอยากให้ดูแล้วอ่าจะลองเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็มุดไปข้างล่าง จริงๆมันจะมีฐานนะครับ อ่าใช้ประแจเบอร์แปดเนาะนี่ อยู่อย่างนี้ แล้วก็ประแจเบอร์แปดนะครับล็อกไว้ แล้วก็ข้างบนนะครับ จะมีเป็น เอ่อ เห็นไหม เป็นหางปลานะครับ คันหางปลาก็หมุนนะครับนี่เนาะตอนนี้มันจะยังไม่ออกนะครับ เราต้องนี่ออกแล้วออกแล้วจริงๆก็ไม่ควรทำตอนร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะร้อนมือเนาะพอเก็บเสร็จนะครับ ก็อ่าต้องบางทีผมไม่แน่ใจว่าเอ่อมาสด้าฝามะนาวจะเป็นเหมือนนาวาร่าไหมเพราะผมเอ่อจะเป็นสายนิสสันมากกว่าเนาะนี่นะครับ ฝาเดิมมันนะครับจากหม้อเนาะอันนี้จากน่าจะเป็นหม้อออยอันนี้หม้อพักสามอันก็เราก็แกะนี่นะครับหมดเนาะจำไว้นะครับอันไหนอันไหนเนาะโอเคก็นี่นะครับไหลแรงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจดูก่อนว่ามันลดลดหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆผมก็รุ่นนี้ยังไม่เคยทำนะครับ ครั้งแรกเหมือนกัน ลองไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะผมหาข้อมูลในเน็ตมันไม่มี นี่ หมดแล้ว อันนี้จะเป็นหม้อพักนะครับ จะมีข้างล่าง เขียนคำว่า เอ่อ ฟูนะครับ แต่มันมองไม่เห็นตรงนู้นข้างล่างนู่นเลยเป็นขีดยาวๆนะครับ เติมแค่ถึงแค่ข้างล่างนะครับ จะมองยากมากรุ่นนี้ แต่เหมือน ถ้าไม่เปิดนี้เหมือนมันจะไม่ออกนะ จะลองแกะนะครับ ดูจะไปไหม มันจะไหลลงไหม ไม่ไหลลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องขันตรงไหนนะครับ จะลอง เอ่อ เปลี่ยนไปทีละขั้นตอนนะครับ พร้อมๆกัน หลังจากหาข้อมูลแล้วนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ก็เลยจะแกะท่อเข้า หม้อน้ำหรือท่อออกเส้นล่างแทนนะครับแบบในคลิปนะครับ เพราะว่าจะปล่อยน้ำในตัวหม้อนี้ออกนะครับ ก่อนแกะออกก็เช็คท่อก่อนนะครับ ว่าแข็งไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่อมันแข็งถ้าดึงยากเดี๋ยวจะทำให้เวลาดึงเดี๋ยวไอ้ข้อต่อต่างๆพลาสติกมันจะหักนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเงินหลายต่อนะครับ เพราะว่า มันก็มีแบบว่ามันกรอบนะพูดง่ายๆคือโอกาสที่มันจะแตกมันก็มีสูงนะครับ ต้องตรวจเช็คก่อนดีๆนะครับ ก่อนจะดึงออกนะครับ ครับก็ท่อที่ผมจับนะครับ ถ้าให้ดีนะเอาปากนะครับ เป่านะครับ เป่าดันนะครับ น้ำมันจะออกตรง ที่เราชักออกนะครับ มันจะเหมือนเหมือนเอาลมยัดนะครับ น้ำมันจะออกจนหมดเลยนะครับ ครับหลังจากลองดูแล้วก็คือผมเปิดเอ่อ ดูดหม้อน้ำไม่มันไม่ไหลเนาะตรงนี้มันไม่มันไม่ไหลออกมา ก็เลยต้องถอดตัวนี้ครับ ก็คร่าวๆเนาะไม่แน่ใจว่าเออนี้เอาไปเลี้ยงเทอร์โบหรือว่าตัว เอ่ออินเตอร์หรือเปล่านะครับ ข้อมูลหา ไม่ค่อยมีข้อมูลเลย แต่ดูคร่าวๆจะประมาณนี้ครับ ก็ แกแกะกับสายนะครับ มาก็เกือบหมดเนาะแล้วก็วันนี้มีหม้อพักแล้วก็ตัวใหญ่ก็ เอ่อน้ำหม้อน้ำถ้าเอาตามคู่มือนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณแปดลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับ ว่าจะใช้กี่ลิตรนะ ครับก็ปิดอ่างต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเติม กันได้เลยนะครับ ก็เติมตัวหม้อใหญ่ก่อนนะครับ หม้อสีดำเนาะแบบในคลิปนะครับ ครับก็หลังจากเราถ่ายจนเรี่ยวแรงหมดเกียร์กันเนาะก็ปิดถาด ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่ท่อต่างๆเนาะ ก็บอกก่อนครับว่าวิธีที่ผมทำอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออันนี้เอามา ทำให้ดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ไว้เป็นแนวทางเนาะ ก็น้ำมันเอ่อน้ำหม้อน้ำใช้ประมาณ แปดลิตรนะครับนะผมเอามาสองแกลลอนแกลลอนละสี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวลองเติมให้ดูนะครับ หม้อนี้นะครับ ใช้ประมาณ เกือบสี่ลิตรนะครับ นี่เนาะ เกือบหมดนะครับแต่ยืดประมาณขวดเอ็มได้ เฉพาะอันเอ่อหม้อนี่นะครับ เหลือเติมหม้อบนนะครับ อันนี้แกลลอนที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแกลลอนนี้เนาะใช้ไปประมาณสองลิตรแล้วนะครับ ครับก็จากตัวเช็คเบื้องต้นนะครับ เติมอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ น้ำไม่ได้ไหลเข้ามาตัวหม้อพักนะครับ ก็มันจะมี ขีดล่างนะครับ จะมันชี้ยากมากเลย เราลองซูมนะครับ นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นขีด ข้างล่างยาวๆนะครับ มันขีดฟูนะครับ ก็คือต้องเติมให้ถึงระดับนั้นนะครับ ลองส่องไอ้นี่นะ ไอ้นี่มีประมาณก้นๆนะครับ ต้องเติมประมาณสักขวดเป๊ปซี่ขวดน้อยนะครับ ลองเติมนะครับ ครับก็เดี๋ยวรอมาติดเครื่องกันนะครับ ครับ ก็ติดเครื่องถ้าน้ำมันลดนะครับ ก็ให้เราเติมหน่อยนะครับ ให้อยู่ในระดับคอพอดีนะครับเราจะจะเช็คโดยการเอามือเช็คที่น้ำนะครับ ว่าร้อนไหมนะครับ เพราะว่าต้องสตาร์ทให้รถให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วค่อยปิดฝานะครับ ถ้าถามทำไมว่าถึงต้องรอให้น้ำร้อนก่อนนะครับ เพราะว่าต้องรอให้วาล์วเปิดนะครับ ถ้าวาล์วเปิดปุ๊บน้ำมันก็จะลดนะครับ ก็ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะครับ น้ำมันก็จะร้อนนะครับ ก็คือวาล์วเปิดน้ำมันเริ่มหมุนเวียนนะครับ ก็แบบแบบแบบนี้ใช่ไหมครับ ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะครับ ก็ นะสังเกตได้ครับ มันจะค่อยมีฟองอากาศแล้วค่อยๆลงนะครับ ครับ ก็วิธีแบบนี้ก็คือเหมือนการไล่ลมในระบบนะครับ เพราะว่าถ้าเราปิดฝาเลยมันก็จะมีลมในระบบนะครับ ครับ ก็นี่ก็สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ สตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็เช็คน้ำนะว่ามันร้อนไหม ถ้าน้ำขาดก็เติมนะครับ ก็ถามว่าทำไมต้องรอน้ำร้อนนะครับ เพราะว่ารอให้วาล์วเปิดก่อนนะครับ ถ้าวาล์วเปิดเอ่ออากาศก็หมุนเวียนเข้าในระบบนะครับ ถ้าเราปิดเลยอ่ะ มันจะมีอากาศในระบบครับอาจจะทำให้เกิด เครื่องมีปัญหาได้ อันนี้ครับมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงนะครับนี่นะ เหมือนเป็นเรื่องการการไล่ลมนะครับ เราก็เติม เดี๋ยวลองให้ดูข้างในนะครับ ว่าความร้อนขึ้นไหมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ไฟก็ไม่มีขึ้นนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะมีไฟสี ถ้าสตาร์ทเครื่องจะมีไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะหายไปนะครับ นี่ไม่มีเกจเดี๋ยวรอ เอ่อ เดี๋ยวจะสั่งเกจมาติดนะครับ เอาให้ดูเกจหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าไม่มีแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความร้อนมีปัญหานะครับ มันจะขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมันมันเริ่มมันฮีทนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มอุ่นแล้วนะครับ แต่อันบนยังยังไม่เย็นยังไม่ไม่ร้อนไม่อุ่นนะไม่ไม่ร้อน แต่เนี้ยร้อนแล้วร้อนแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับ ฝานี้สีดำนะครับ รอดูนี่ก่อนจะร้อนไหม ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสักสิบนาทีแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ร้อนยังไม่ขยับนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับใช้เอ่อแรงดันนะครับ ใช้ฝานั้นในการดันเนาะ เพราะว่าตอนผมเอาเป่าเป่าปากรุ่นนี้ครับ มันใช้แรงดันเนาะ มันถึงจะออกวนเข้าได้นะครับ ก็ปิดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ต้องรันต้องรันทิ้งไว้ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ ก็ต้องรันทิ้งไว้ก่อนนะครับ สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ครับ อันนี้ก็ประมาณสักสามสิบนาทีนะครับ ผมรันไว้เนาะ ก็ เอ่อ ผมไปหาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ ก็คือรถ Mazda สองตัวนี้ครับ เป็นวาล์วหม้อน้ำโดยใช้เป็นเอ่อเซ็นเซอร์ของ เอ่อระบบไฟฟ้านะครับ เป็นการเปิดเนาะ ก็คือ ก็พอดีร้อนปุ๊บก็ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ทิ้งไว้สักห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ปิดได้เลย แล้วก็ เอ่อเติมอันนี้ให้ถึงระดับคอนะครับ หรือเกินไปไหนก็ได้ เอ่อแค่นี้ก็ถือว่าเป็นเสร็จเนาะ แล้วก็ เอ่อตัวเกจวัดนะครับ หาข้อมูลวันแรกก็คือรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ โชว์ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็คือสตาร์ทรถตอนแรกใช่ไหมเออมันจะเป็นสีแดงสตาร์ทเป็นสีฟ้า แล้ว สีฟ้าปุ๊บสตาร์ทไว้วันละค่าถึงสิบนาทีมันจะหายไปแปลว่าเอ่อน้ำมันเครื่องได้อุณหภูมินะครับแล้วก็จะหายไปเนาะมันก็เลยไม่โชว์ แล้วก็บางคนก็เอาไปติดอะไรเป็น โอ พี ดี นะครับ ติดไว้เกจไว้ดูแยกเนาะแล้วก็เอ่อติดตั้งและดูตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงเราต้องหาข้อมูลก่อนเห็นเขาเอามาขึ้นโชว์ตรงเนี้ยนะครับ เห็นก็ทำได้เนาะ ก็อันนี้ก็เอามา รีวิวให้ดูกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ ก็ผมลองดูคลิปปัญหาคลิปไม่ได้เลยทำเกี่ยวกับเปลี่ยนหม้อน้ำดีเซลของมาสด้าตัวนี้นะครับ ก็เลยลองเอามาทำให้ดูกันนะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูกชัวร์นะครับ แต่ลองแต่ลองจับแต่เริ่มฝาหม้อน้ำก็เริ่มเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่นะ โอเคนะครับ หากมีสนใจหรือว่าแนะนำก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องมาสด้าเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ